สบายดีมาเบิ่งเขาถ่าย MV เพลงมักคนที่สี่
สวัสดีค่ะ วันนี้มา
นี่เห็นบอกคนข้างหลังเขาเต้นอยู่
ทุ่งนา เห็นเราไม่เห็นเราอยู่ไกล สวัสดีนะคะ วันนี้พามาเที่ยวสถานที่ที่สวยมาก
ปีนี้ไอ้มักเลขสี่
อยู่ที่นู่น กล้องอาจจะขยับนิดนึงเด้อขอโทษเด้อ เพราะว่าจับจังซี่มันต้องอาจจะนิดนึง จะยินมาเนาะจะยินมาเนาะบางคนคอมเมนต์มาบอกว่า
มันมีเพลงแบบเขาเปิดเพลงเพลงที่สี่เนอะเออมักคนที่สี่เนอะ
แมน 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 ของค่าย สายัณห์ วันรุ่งเหมือนกัน
ค่อยข้างนะคะ
บางคนคอมเมนต์มาบอกว่าน้องฝนกับน้องดาวว่าเสียงคอยฉันมันบ่แม่นเสียงคอยกล้องอาจจะตั้งอยู่ไกล
อากาศดีมาก มันกล้องอยู่ไกลแด
แม่นขอโทษเด้อ แต่ว่า
กับว่าปกติดีแหละ
ขอบคุณที่ติดตามน้องฝนกับน้องดาวมาตลอดขอบคุณนะคะ
อ่ะ ไป
ที่บ่ถิ่มกันเด้อ
ลองเข้าไปตัวนั้นไหม
มาแต่โดนผ่านผ่านฝนมาหลายปี
ได้ถึงนี่แล้วได้
มีเมียจนคนที่สี่คิดว่าที่ดีเท่านี้ไปจอย
โอ้ยคนขายาวไปพูดแล้ว
หมู่ที่สี่ซอยสี่เลยง่อย อันน้องสิเข้ามาซอย
โอ้ยสถานที่สวยไหม
เต้นเพลงที่สี่ไหม
โอ้ยสวยเป็นสถานที่ ทานตะวันมีข้าวโพดด้วยสวยมาก
สาขาเป็นร้านเสื้อผ้าแฟชั่นรุ่นใหม่
โอ้ยเนาะ
ยังขาดคนมาหุ้นใจ
อย่าถิ่มอย่าปากกันเด้อ ขอบคุณที่คอมเมนต์มาดีๆกับให้น้องดาวน้องฝนแล้วมาตลอดแล้วก็พี่สายัณห์แล้วก็น้องเฮงขอบคุณมากนะคะ ที่ให้เกียรติแล้วก็คอมเมนต์ให้ดีๆฝากติดตามกับทำกับข้าว
ไม่ใช่ มันโมเมนข้าวโพดมันแมน
เหรอ
อ้อย
อ๋อ ที่ฝากติดตามน้องดาวต่อไปนี้น้องดาวเป็นคนทำกับข้าวไม่ใช่หนูทำแล้ว
เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าได้ไหม มันสิบคายบอก
คนต่อไปคือคนทำที่นี่คนสอนอยู่นี่ค่ะ
อาจจะแบบ ซ่าๆเลย
คนไหนที่คอมเมนต์มาบอกว่าเสียงค่อยพยายามเบาดังแล้วเด้อ
สารวันเตียลงเตีย
ที่กินเสียงดังนี่เพราะว่าอยากให้ FC เบิ่งว่ามันแซ่บ ก็เลยเสียงดังหน่อยนึงอย่าตำหนิกันเด้อ
แมน บ่ เสียงบ่ดังกับแซบคือกันแต่อายอายอายเสียงดัง
แม่น อย่าตำหนิกัน น้องฝนเป็นคนที่เฮ็ดหยังเฮ็ดไว้เพราะว่าพ่อแม่สอนมาบอกว่าเฮ็ดหยังต้องเฮ็ดไว้ซ่ามันบ่ดีก็เลยเฮ็ดไว้หน่อยนึงขอโทษเด้อบ่แม่นห้าวเด้อขอโทษนะคะ ว่าหยังบ่ม่วนก็ขอโทษเด้อสุมาเด้อเจ้า อัลลาอัลลามาแล้ว โอ้ยสถานที่งาม
สวยมาก อากาศดีอยู่แต่เสียดายมันร้อน <laughs> เพราะว่ามันมีลมมาพัดแบบเย็นๆ
คนสูงบ่จับกล้องจับกล้องบ่เป็นเถอะ
จับกล้องมันจะเซซ้ายเซขวาอยู่
แม่นอยู่ โอ้ยเพลง
ของดีสี่
เห็นมาเนาะเพลง
หลาก
กำลังขัดถ่ายอัลบั้มเพลงยังฮ้อนก็ฮ้อนแม่ แดนเซอร์คือสีดำหมดเลยแหละ น้องดาวที่ไหนก็บ่ดำดอก
ดำอยู่คนต่าง ไป โอ้ยข้อนี้บ่ได้มันขาย
โอ้ยใส่รองเท้าส้นสูงอีก ว้าย โอ้โหขอโทษเด้อ วิวงามวิวงามทุ่งน อยู่พุ่น
เอาไหม
เอาไปไหม
เดี๋ยวคนที่สี่นี่ไหม
นั่นดาว ฮะ
ฮะ
เต้นยังไงคนที่สี่
เต้นไม่เป็นเหรอคนที่สี่นี่เหรอ คนที่สี่สี่
เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อฮ้อนเลย
ไปเหรอ
ขอบคุณที่มาทีมกันเด้อขอบคุณนะเจ้า
โอเคโอเค ไปบาย